โอเคครับ เรามาดูของรางวัลหลังจากที่เราได้รับชูนะกันดีกว่าครับ ก็ตอนนี้ยอดผู้ pre-register เนี่ยครบ สามแสน คนแล้วนะครับ ก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่อีก สี่ รางวัลนะครับ อย่าง สามแสนห้าหมื่น นะครับ จะได้รับ Memory Stone ของตัวละครที่ชื่อว่า Rimuru the Reincarnate นะครับ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละคร สี่ ดาว ซึ่ง Memory Stone ทำอะไรได้ ผมคิดว่าน่าจะเอาไปปลด limit ของตัวละครได้นะครับ แล้วก็ได้รับ illustration ซึ่งภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปชินฉากำลังกอดริมูรุอยู่นะครับ ที่กำลังอ่านหนังสือ เฮ้ย น่ารักอะ <laughs> น่ารักมากครับ น่าจะ แต่ผมไม่รู้ว่า illustration ในเกมมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ เอาไปตั้งตรงไหนได้ อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับ อ่ะ สี่แสน ได้รับตัวละคร ไม่ใช่ตัวละคร เรียกว่า Memory Stone ของชูนะนะครับ Pink Orca of Heavenly Light นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาไปปลด limit ตัวละครนั่นเอง อ่ะ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนห้าหมื่น จะได้รับตั๋วสุ่มตัวละคร ห้า ใบนะครับ แล้วก็ได้รับภาพนะครับ ซึ่งภาพนี้ผมขอบอกว่าเด็ดดวงมาก เด็ดดวงจัดจัดชิองนี่แบบ อืม แล้วก็ชูนาก็น่ารักมากครับ ชุดว่ายน้ำทั้งคู่ โอ้สำหรับใครที่ยังไม่ pre-register ไป pre-register เดี๋ยวนี้เลยนะครับ <laughs> อ่า ของรางวัลสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นตั๋วสุ่มการันตี ห้า ดาวนั่นเองนะครับ ซึ่ง อ่า เราจะได้รับตั๋วนี้นะครับ หลังจากที่เรา login ครบสองวันนะครับ หลังจากที่เราสมัคร ไอ ดี นะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่เขาทำเงี้ย เพราะว่าเขากันพวก อ่า ดี ไอ ดี แน่ๆ ผมคาดว่านะ โอเคครับ ของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เข้าเว็บไซต์นี้เนี่ย ถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีโกนะครับ จะมีตัวละครที่ค่อยๆเพิ่มเข้ามาในหน้านี้นะฮะ จะสังเกตได้ว่า อ่า หลังจากที่แคมเปญได้เริ่มเนี่ย ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ก็คือเปิดให้ pre-register นะฮะ ในส่วนของโซนญี่ปุ่นนะ เพราะว่าโซนอังกฤษเนี่ยเขาให้เปิด เขาเปิดในวันที่ เจ็ด กันยานะครับ อ่ะ จะสังเกตว่าแรกแรกแรกเริ่มเลยเนี่ย จะมีแค่ริมูรุแล้วก็เป็นบ้าน อย่าเรียกว่าบ้านเรียกว่ากระท่อมนะฮะ พอถึง ห้าหมื่น เนี่ย ก็มีลังงะเข้ามา มีกอปตะเข้ามานะครับ แล้วก็ครบ หนึ่งแสน นะฮะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มมีการสร้างพื้นนะครับ มีการปูพื้นนะครับ แล้วก็มีชูนะเข้ามานะครับ แล้วก็ สองแสน นะครับ จะสังเกตได้ว่าหลังจากกระท่อมนั้นเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนเป็นแบบสิ่งก่อสร้างแล้วนะครับ แล้วก็มีชิองเข้ามา สามแสน นะครับ เริ่มมีบ้านมีเมืองนะครับ มี อ่า เรียกได้ว่าเริ่มเป็นเมืองมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีเบนิมารุเข้ามานะครับ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครแต่ละตัวละครพูดว่าอะไรบ้างนะครับ อย่างชูนะนะครับ ที่ทำงานให้เสร็จแล้วกินของหวานกับท่านริมูรุกันดีกว่านะครับ ชิองก็คือบ้านก็สร้างขึ้นมาได้เล็กน้อยแล้วประมาณนี้นะครับ เบนิมารุนะครับ เมืองนี้กำลังพัฒนานะครับ ซึ่งจะพัฒนามากขึ้นในอนาคตประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ยรู้สึกกระตือรือร้นมากเลย อ่า แปลประมาณนี้ อ่า ริมูรุนะตื่นเต้นเกี่ยวกับเรื่องของการผจญภัยที่กำลังจะเข้ามานะครับ แล้วก็ลังงะพูดว่า I'm proud to be with you ก็คือผมภูมิใจที่ได้อยู่กับท่านอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก๊อปตะนะครับ ท่านริมูรุเป็นโรงเรียนของท่านชูนะหรือท่านชิออน อันนี้ผมไม่รู้เลยอะ <laughs> ว่าก๊อปตะมันแปลยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ขอโทษสำหรับสำเนียงนะครับ พอดีเสลดติดคอด้วยส่วนหนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่ pre-register เกมนี้นะฮะ ก็อย่าลืมไป pre-register กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับผม